สวัสดีครับพบกับรายการ GRG กังซ่ารีวิวเกมครับผม วันนี้ไม่ได้มารีวิวเกมนะฮะ แต่จะมาสอน วิธีเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับผม ก็อันดับแรกเลย ที่เราจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft ให้คนอื่นเล่นเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราต้องมี Hamachi ครับ ซึ่งลิงก์เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ด้านล่างนะครับผม อาจจะมี บางลิงก์ที่ให้ไปไม่ครบบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ให้เราเปิด ออนไลน์นะฮะ รอสักครู่นะฮะ โอ้โห แย่เลย ก็ให้เราไปที่ Network นะฮะ ให้เราสร้างห้องนะฮะ ห้อง อะไรอะ TOTO แหละ password 1345นี่ฮะ แล้วก็กดไอเนี้ย ข้างๆเลยอะไรเนี่ย อ้าว อ๋อ อ้าว อะไรวะ เป็นไรปะ โอเคฮะ เราก็จะได้ห้องของเรามาห้องหนึ่งฮะ ซึ่งยังไม่มี ใครเข้ามา ถ้าว่าเราจะ เอาให้เพื่อน มาเล่นเซิร์ฟเราเงี้ย แล้วก็เอาชื่อห้องของเราไปให้เพื่อน กับชื่อรหัส อย่าลืมเอา IP ของเราให้ด้วยเลยฮะ 5.11.80.1 เนี่ยฮะ เอาไปให้เพื่อนด้วย โอเคครับ เรื่อง Hamachi ก็จบไปแล้ว เอาฮะ มาสู่วิธีเปิดเซิร์ฟกันดีกว่า ให้เราโหลดตัว Minecraft Server มาฮะ จากเว็บ minecraft.net นะฮะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาหนึ่ง กดมันขึ้นมา ลากไอ้นี่เข้ามาครับ แล้วทำการรันมัน รันเสร็จปุ๊บเราก็ปิดไปเลย ปิด โอเค ให้เราเปิด Notepad ขึ้นมานะครับผม เปิด Notepad มา หรือจะเอาจากอันนี้ก็ได้ฮะ เนี่ยก็ได้เหมือนกัน เปิด Notepad เข้ามา ลาก Server Property เข้ามา อะไรนี่ ลากเข้ามาครับ เอาละ Level Worm เอ้ย Level Name Level Name นะครับ ก็คือชื่อ map อันนี้นะฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะผม อันนี้คือ ประมาณว่าให้บินหรือไม่อะไรเงี้ยฮะ ถ้าบินก็ปรับเป็น true ฮะ T R U E true ฮะ ถ้าไม่บินก็ปรับเป็น F A L S E ฮะ false server port ไม่ต้องไปปรับนะฮะ อันนี้ไม่รู้ครับผม อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ level seed คือ seed ของแต่ละ map นะฮะ ให้เราแบบตั้งมั่วๆก็ได้ฮะเนี่ย เนี่ยฮะ ตั้งมั่วๆก็ได้ แต่แนะนำว่าไม่ต้องตั้งฮะ ให้มัน generate map เอง server IP ไม่ต้องไปใส่มันนะ max อะไรเนี่ย อันนี้คือความสูงนะฮะ ในการต่อบล็อก ความสูงของบล็อก ว่าเราจะต่อจากพื้นเนี่ย สูงไปได้เท่าไหร่ สูงสุดกี่บล็อกอะไรเงี้ยฮะ spawn NPC คือต้องการให้ NPC เกิดหรือเปล่า whitelist คือ ต้องการเปิด whitelist หรือเปล่า ที่ว่าให้เราพิมพ์ชื่อใส่ในนี้ พิมพ์ชื่อใส่เข้าไป กด save ชื่อเฉพาะบุคคลคนนั้นที่เราใส่ชื่อไปอ่ะจะเล่นได้ ส่วนคนอื่นจะไม่สามารถเล่นได้ แต่ถ้าหากเราปรับอันนี้เป็น false อันนี้จะไม่มีผลอะไรครับ อันนี้ spawn animal ใช่หรือเปล่าไม่รู้ คือต้องการให้สัตว์เกิดหรือเปล่า online mode นี่ครับ ตัวที่ว่าทำให้เกิด bad login อะไรเงี้ยฮะ ให้ปรับเป็น false เลยครับ FALSD ปรับเป็น false เลย ไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับ มาปุ๊บเจอนี่ปรับ false เลย PVP ต้องการให้แบบว่าตีกันเองหรือเปล่า ถ้าตีกันเองอะเพื่อความมันอะปรับเป็น true ซะ อันนี้ อะไรวะ ไม่รู้ฮะ อันนี้คือต้องการด้วยว่าให้ผู้เล่นเข้ามาอยู่ในโหมดอะไร ศูนย์นี่คือโหมดแบบว่าหาของเองอะไรเงี้ย ไอ้อะไรวะ โหมดอะไรก็ไม่รู้ ที่แบบมันจะมีหัวใจมีอาหารให้นะฮะ แต่ถ้าปรับเป็น1มันจะคือโหมด Creative นะฮะ ที่ว่าสามารถแบบหยิบของในช่องได้ แล้วที่ว่าตีบล็อกเดียวแตกนะฮะ มันปรับเป็น0 Max Player คือต้องการให้คนเข้าเซิร์ฟมาเท่าไหร่ จำกัดคนเข้าเซิร์ฟกี่คน อันนี้เป็น 20 อันนี้ก็แล้วแต่ฮะ จะปรับกี่คนก็ได้ นี้ อันนี้นะฮะ คือต้องการให้แบบว่าซอมบี้ creeper skeleton เกิดหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าเราสร้างเมืองเพื่อความสวยงามให้ปรับเป็น false ฮะ แต่ถ้าว่า เล่นแบบเอาชีวิตรอดกับเพื่อน ให้ปรับเป็น true ฮะเพื่อความมัน อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันฮะ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วก็ ไปที่นี่ฮะ กด save แล้วก็ลอง run เซิร์ฟดู รอสักครู่นะมันกำลังจะ generate map โอเคฮะ ได้แล้ว ให้เราเข้าไปที่เกม Minecraft ได้เลยฮะ อาจจะกระตุกหน่อยนะฮะ คอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้เราไปที่อะไร multiplayer ซึ่งแปลไทยเป็นเล่นหลายคนนะฮะ <laughs> อันนี้คือ ถ้าหากว่าเราเชื่อมต่อโดยตรง อันนี้นะฮะ เชื่อมต่อโดยตรง อันเนี้ย ตรงกลางเลยเนี่ย ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ คือให้เราใส่ IP เข้าไป IP ของเราก็คืออันนี้ฮะ 5.11.80.11 5 โอ้ย 5.11.80.11 เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งอันนี้จะไม่ เซฟเซิร์ฟไว้นะฮะ เราเข้ามาก็จะอยู่ใน map อย่างนี้นะฮะ ก็เล่นปกติครับผม เพื่อนก็สามารถจอยเข้ามาได้ เอาละครับ อันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ย มันไม่จบสิ แต่ถ้าหากว่าเราจะแบบต้องการให้แบบอยู่ในหน้านี้ นะฮะ อันนี้คือเซิร์ฟ นะครับ .net ของพี่แท็กเกอร์เขา หากเราจะต้องการให้มันอยู่ในหน้านี้ เราไปที่เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ ชื่อนี้จะใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับผม หาชื่อตาม ID แล้วกัน เอาคอซ่าอะไรเงี้ย ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ก็ใส่ IP ของเราเข้าไป คลิกตกลง ก็จะขึ้นมาให้ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย เนี่ยฮะ ก็จะเข้ามา และการเชื่อมต่อ เอาละครับ ผมมาสอนคำสั่งต่างๆนะฮะ เอาแค่ว่าผมพอรู้นะ อันไหนไม่รู้ก็ขออภัยด้วย Help คือคำสั่งภายในเซิร์ฟ คลิกนี่คือ คลิก สมมติว่าเราจะเตะ คลิกคือเตะนะฮะ เตะคนออก ถ้าเราจะคลิกคนที่มันเกรียนนะฮะ คลิกออก คือคลิก คลิกชื่ออะไรก็คลิก คลิกเนี่ย คลิกอะไรเนี่ย มันก็จะออกเองฮะ แบน คือแบนคน ไม่ให้คนนั้นเล่นนะฮะ ก็พิมพ์ ถ้าพิมพ์ในเกมอย่าลืมพิมพ์ไอ้นี่ด้วยฮะ ไอ้ทับนะฮะ ถ้าพิมพ์ในเกมนะ ไม่ได้พิมพ์ในเซิร์ฟ พิมพ์ทับด้วย แบน B A N เอ้ย N ดิ แบน ชื่อ อะไรก็ว่าไป แบน ปลดแบน วิธีปลดแบนนะก็คือ P A R B A N ปลดแบน M K แค่นี้ แบนก็คือแบน IP มีแบน แบนชื่อกับแบน IP ถ้าแบน IP ก็คือ จะเปลี่ยนชื่อยังไงอะแบบคนนั้นก็จะเข้ามาเล่นไม่ได้ แต่ถ้าว่าเราแบน name คือชื่อนั้นจะเข้าไม่ได้ ถ้าแบน IP คือเครื่องนั้นจะไม่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ OP คือให้ผู้นั้นสามารถเสกของได้ เซตเวลาได้ แบบ TP ได้อะไรเงี้ยครับ OP ก็พิมพ์ OP โอเค 1 2 4 5 นะฮะ พิมพ์เข้าไป DEOP คือเอาอำนาจ OP ออกมาฮะ ไม่ให้ผู้นั้นเสกได้ DEOP โอเค แสดงตรงนี้ก็จะเอา OP ของชื่อนั้นออกนะฮะ TP คือการแบบวาร์ปไปหาผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะ สมมติว่าเราจะวาร์ปไปหาเพื่อนนะฮะ เพื่อนคนหนึ่ง ให้ถ้าเราจะวาร์ปไปหาเพื่อนนะฮะ ให้เราพิมพ์ชื่อของเราก่อน แล้วพิมพ์ชื่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้เพื่อนคนนั้นมาหาเรา ก็พิมพ์ mk พิมพ์ชื่อของเพื่อนคนนั้นก่อนนะฮะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเรา เพื่อนคนนั้นจะ TP มา วาร์ปมาหาเรานะฮะ give คือเสกของ G I V E give mk Z N 2 4 5 give 1 1 นี่คือรหัสของของนะครับ แบบพิมพ์ give พิมพ์ชื่อเสร็จ ให้พิมพ์รหัสของ และเว้นวรรคพิมพ์จำนวน 64 โอเค Stop ถ้าหากว่า เราเปิดเซิร์ฟอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำให้กดกากบาทปิดไปเลยนะฮะ ให้พิมพ์ stop เอาจะดีกว่า จะเป็นการ save map เอ้ย save map นะฮะ save ALL <laughs> เปิดไม่อ่านไม่ออก คือให้เราเซฟตอนนั้นเลยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ save off คือปิดการเซฟ save on คือเปิดการเซฟ list นี่น่าจะเป็น รายชื่อคนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟนะฮะ list player ไม่มีใคร say คือประกาศ ให้คนในเซิร์ฟรู้อะไรอย่างงี้ say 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 เมาละ say แบบประกาศอะ สวัสดีคนในเซิร์ฟอะ hi คนในเซิร์ฟก็จะรู้ทั้งหมดนะฮะ time คือ time set ซึ่งเราต้องการแบบให้เช้าพิมพ์ t เฮ้ย time เขียนไงวะ time time set เช้าก็0อะไรเงี้ยฮะ มืดก็ปรับตามเวลาของเรา game mode คือ ก็น่าจะรู้นะครับ game mode เป็นยังไง ก็ game game mode ถ้าเราจะเอาสมมติเราอยู่ใน game mode 0ก็คือแบบ game mode ว่า ไม่สามารถเสร็จได้อะไรอย่างนี้ ก็อยากแบบว่าบินได้ตีบ๊อบทีเดียวแตกก็พิมพ์1เข้าไป ถ้าแบบว่า1มัน game mode นี่มันมีแค่1กับ0นะ มี1กับ0ให้ game mode แล้วพิมพ์ชื่อ แล้วก็พิมพ์0กับ1อะไรเงี้ย ให้เลือกเอา อันนี้ไม่รู้ XP คือเสก XP นะฮะ ให้เราพิมพ์ XP ชื่อของเรา XP เท่าไหร่อะ 5,000 50,000 500,000 อะไรเงี้ยว่าไปฮะ โอเค ก็จบในคำสั่งอันนี้นะฮะ พิมพ์ stop ไป เอาละครับ เราก็จะมาสอนวิธีเปิดเซิร์ฟแบบ อะไร Bukkit ใช่ไหม ถ้าเราจะเปิดเซิร์ฟ Bukkit คือเราต้องมี2ตัวนี้ก่อน Bukkit ตัว Java แล้วก็ตัวรัน เซิร์ฟ Bukkit นะฮะ ซึ่งผมจะ ไม่แน่ใจนะว่าลิงก์ที่ผมให้มันจะนะ มันจะมีตัวนี้ให้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีมันจะมีแค่ตัวนี้เอา และให้เราแปลงตัวนี้ แปลงก็แปลงง่ายๆครับ อันนี้ฮะ แล้วลากใส่มา สมมติว่าอันนี้เป็นของ 1.2.6 แล้วก็ก๊อปชื่อนี้มา name ก๊อปมา แล้วก็ ลบนะฮะ ลบตัวนี้ออกไปเลย ระวัง โอ้ย อันนี้อีกแล้ว ของผมป้อมผมเป็นอะไรไม่รู้ นะ วางตรงนี้เลย ห้องไว้อ๋อ ไม่ได้อีกแล้ว เนี่ยวางตรงนี้ เอ้า ไม่ได้ อะไรวะ วางตรงนี้เลย นี่ฮะ แล้วก็ เซฟ นะฮะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาหนึ่ง ชื่ออะไรก็ว่าไป แล้วก็ เปิดโฟลเดอร์นั้นขึ้นมา ดึงสองตัวนี้เข้าไป แล้วก็คลิกตัว run แล้วก็จะทำการ run ปิดไปเลย อันนี้คือปลั๊กอิน เราจะใส่ปลั๊กอินอะไรก็ว่าไป ปลั๊กอินล็อกกล่อง ปลั๊กอิน creeper ระเบิด map creeper ระเบิด map ไม่เป็นไรอะไรก็ว่าไปฮะ ก่อนอื่นก็เหมือนกับเซิร์ฟธรรมดานะฮะ เหมือนกับเซิร์ฟธรรมดา เข้ามา ปรับ online mode เป็น false ซะ แล้วก็ เซฟเลย เอาละครับ วิธีลงปลั๊กอิน เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ปลั๊กอิน แล้วก็โหลดปลั๊กอินมา ซึ่งปลั๊กอินผมโหลดมาแล้ว ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะ ไม่ใช่อันนี้หรอก อยู่ไหนวะ ปลั๊กอิน นี่ฮะ ปลั๊กอิน ครับ เอ้า เนี่ยฮะ เราก็คลิกไปที่โฟลเดอร์ปลั๊กอิน ที่ผมโหลดมาเขาจะรวมปลั๊กอินมาให้นะครับ ก็ หรือว่าเราจะเอาปลั๊กอินล็อกกล่อง ล็อกกล่องอยู่ไหนวะล็อกกล่อง นี่ฮะ ล็อกกล่อง ลากไฟล์มันเข้ามา ถ้ามี2อันก็ลากมา2อัน ไฟล์แบบเนี้ย ถ้ามี2อันเลย ลากมา เผอิญว่าผมมีอันเดียว เนี่ย ก็ลากมันเข้ามา มีปลั๊กอิน อยากได้ปลั๊กอินเนี่ยก็ลากเข้ามาครับ ลากอันนี้ แล้วก็ทำการรัน ก็จะรันเซิร์ฟให้ ซึ่งตอนที่ผมเปิดให้เพื่อนเล่นก็เป็นอย่างนี้แหละครับ รอแป๊บหนึ่ง ไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยฮะ อาจจะพูดไวไปหน่อย โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับผม เข้าไปที่เกมนะครับได้เลย แล้วก็เลือก ชื่อเซิร์ฟเรา คลิกเข้าไป โอเค โอ้โห อยู่ในแบบหิมะแล้วด้วย ดีป่ะ map มันพอใช้ได้นะฮะ ก็ มีเท่านี้แหละครับผม เปิดเซิร์ฟง่ายๆครับไม่ยากอะไร การเชื่อมต่อ แต่ถ้าหากว่าเวอร์ชัน 1.2.3 นะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีการแก้ไขการเปิดเซิร์ฟหรือเปล่า ถ้ามีการแก้ไขผมจะ รีวิววิธีเปิดเซิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็มีคำสั่งมาใหม่นะฮะ มีคำสั่งมาใหม่ เยอะเลยฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนบ้าง มันน่าจะเหมือนอันที่ผมสอนไป เมื่อการเปิดเซิร์ฟธรรมดานะฮะ น่าจะเหมือนกัน แต่ อันนี้มันจะสามารถ reload เซิร์ฟได้ สมมติว่าเซิร์ฟเราแบบ กระตุก lag อะไรเงี้ย เราไม่ต้องแบบปิดเปิดใหม่ ไม่ต้องฮะ พิมพ์ reload พิมพ์ reload กดนะครับ มันก็จะทำการรีเซิร์ฟให้ โดยอัตโนมัติ โดยเซิร์ฟจะไม่ปิด โอเคครับ ปิดเซิร์ฟ อ่าฮะ วิธีการ เปิดเซิร์ฟก็ เอ้ย ยังไม่จบเดี๋ยว ถ้าว่าเราจะเข้าเล่นเซิร์ฟคนอื่น ให้เข้าไปที่จอยนะครับผม แล้วก็เอา ID เซิร์ฟเพื่อนมา เข้าไป ใส่ password เข้าไป แล้วก็พิมพ์คลิกที่จอยเข้าไปนะฮะ ก็สามารถเข้าเล่นกับเพื่อนได้แล้ว อย่าลืมขอ IP เพื่อนด้วยนะครับผม เอาละครับ วิธีการเปิดเซิร์ฟ ก็จบลงแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ